ค่ะเพื่อนๆ นี่เกี๊ยวของเราเจ๊โยต้มแล้ว เราก็จะมาโรยกระเทียม อันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวเนาะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะคะ เจโยชอบทานเจโยก็ใส่เยอะ อันนี้เจโยทำทานเองนะคะ นี่ ใส่ไปเลย เราเรามีผักชีด้วยจะดีนะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วหวานเนาะ แต่เจโยอ่ะชอบซีฟู้ดมากกว่าเจโยก็เลยไม่ทำซีอิ๊วหวานนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็นี่น้ำจิ้มของเรา เป็นซีฟู้ดสีเขียวนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะ ลองดูสักหนึ่งตัวนะคะ เนาะ เกี๊ยวนี่เขาจะเรียกเป็นตัวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลองดูสักหนึ่งตัว ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ น่าทานมาก อร่อยอร่อยเลย นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ ว้าว เห็นไหม แบบนี้เลยค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อือหือ เพื่อนดู อร่อยมาก นี่ค่ะ อร่อยมากจริงๆ นี่ อืม อือหือ ฟินมากค่ะ อืม อร่อยนะ น้ำจิ้มโดยเฉพาะกินกับน้ำจิ้มจะอร่อยมาก แต่เราขายอ่ะ เราจะต้องมีน้ำจิ้มสำหรับเด็กด้วยค่ะ เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ